ถั่วเขียวต้มน้ำกะทิมันๆข้นๆอร่อยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ คัดเอาเม็ดเน่าเม็ดเสียออกเสียก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปคั่วหอมๆ คั่วแบบไม่ต้องไหม้เด้อค่ะ แค่พอแบบมีกลิ่นหอมๆก็พอ แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ เพราะว่าเราจะเติมไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะคนดูนะคะให้เม็ดถั่วเขียวเราอะค่ะสุกนะคะ แล้วก็เม็ดบานๆนะคะ เราชอบแบบเม็ดบานๆเนาะจะอร่อย น้ำตาลนี่อย่าเพิ่งใส่เด้อค่ะ ถ้าเกิดใส่น้ำตาลเร็วนะคะ ถั่วเขียวจะไม่สุกเด้อค่ะ เคล็ดลับดีๆนะคะ เนี่ยเราคนไปเรื่อยๆดูค่ะ เม็ดก็จะเริ่มบานแล้วล่ะค่ะ พอเม็ดบานเรียบร้อยตามที่เราชอบที่เราต้องการนะคะ เราก็เติมน้ำกะทิค่ะ ใส่ลงไปได้เลย น้ำกะทิข้นๆมันๆเนาะก็ดูน่าทานมากๆ เติมเกลือสักนิดหนึ่ง เกลือกับน้ำกะทิจะทำให้มีความมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวแค่นี้ก็สุกเรียบร้อย น่าทานพร้อมเสิร์ฟค่ะ